เนื้อเสือเหลืองๆ เฮ็ดสะดุ้งไฟแซ่บๆ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดเสือสะดุ้งไฟครับ เนื้อเสือเหลืองๆ เฮ็ดสะดุ้งไฟแซ่บๆ มีแผนกหั่นมื้อนี้
โอ้ หยาบเป็นหยาบแม่
เนื้อแหละ เนื้อติดมันก็หยาบธรรมดาแหละ
ยำจนปวดแข้วเนาะ
<laughs> นี่แหละจั่งค่อยแซ่บ หากินยากเด้นี่ เนื้อติดมันจั่งซี้ เอา รอหั่นเสร็จครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดสะดุ้งไฟกิน แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แม่นบ่
บ่
บ่เด้อ
กินข้าวเจ้าไหม
มีอยู่บ่ข้าวเจ้า
บ่มี
<laughs> หั่นแล้วครับ มาครับทีนี้ เฮ็ดเลย เสือสะดุ้งไฟครับ เนื้อเสือเหลืองๆ เลี่ยนเลย รวนเนื้อหอม ใส่เลือดเข้าไปครับ เนี่ย ใส่เลือดหอมๆ เลยเนี่ย เสือสะดุ้งไฟแซ่บๆ ครับ แกงใส่ไว้ครับ ใส่เพียครับนี่ เนี่ย คักบ่ มันจะค่อยสุกซุแนวครับ สูตรเนี่ย สูตรแบบสุกทุกอย่าง ใส่บีเข้าไปครับ พอสุกๆ เพิ่มๆ ครับ มาปรุงครับ ขาดบ่ได้ ผงชูรส
อายิโนโมโตะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่พริกเข้าไปครับ
เหม็นขี้อะ
<laughs> ขี้งัว
โอ้โห โคตรเหม็นเลย
แล้วแต่คนมักเด้ ใส่ข้าวคั่วไปครับ
เฮ็ดคล้ายๆ น้ำตกเด้
คล้ายๆ น้ำตก
ดำขี้มีอยู่ มี
เอาสุกหมด
หยาบ
ไปพัก
เอาขึ้นหน้าเกินนะก็ยำโดนเลย
ใส่น้ำปลาจักหน่อยตัว ไล่แตก ไปเสร็จแล้วเฮา เสือสะดุ้งไฟครับ มาครับพี่น้อง เสือสะดุ้งไฟกับตำหุ่งที่นี่
ว่ามันตำข้าวปุ้น
ตำปลาเนาะ
ตำปลาแนวใดว่าตำข้าวปุ้น
ตำซั่ว
ว่าตำซั่ว
แซ่บเด้เพิ่นตำหุ่งแถวนี้เนาะ นุ่มกว่าบ้านบ่
10เที่ย
แซ่บๆครับ บ่ไม่กินเนาะเนี่ยอยู่บ้านเฮา เนี่ยทางหุ่นข้าวๆ ทางแถวภูเก็ต บรรยากาศตอนบ่ายๆร้อนๆ
งั้นหลาย ให้กินคำใหญ่อันนี้อิ่มก่อน กินคำน้อยๆ
ตอนว่าอิ่มเด้อ แซ่บๆ
แล้วอย่างมันนะ มันขีดมีดเดียว
ผู้ใด
แผลเต็มโปของปู โปใหญ่เนี่ย
ผู้เรียน
อืม ตายแล้วของเขาครับ
ของเขาก็สิออก
ออกจากงาน
<laughs> นั่นน่ะไปเบิ่งต้นข้างล่างนั่นเนาะโอ้เนาะแพ้เต็มปูกันแหละ
โอ้มันโปใหญ่เด้
โอ้10 บาท
หึ โอ้ขันว่านห่อนเราบอกเลยว่าใหม่ทุกคนครับ
ฟ้าครึ้ม
หรือมันดี ฟ้าครึ้ม เป็นน้ำดีว่ะ
อืม บอกเลยว่าหน้าใหม่ทุกคนว่าน
เนื้อแถวกรุงเทพก็บ่แซ่บปานนี้เลย
งัวมันเลี้ยงบ่คือกัน
บ้านเฮามันเลี้ยงแบบ ใส่หญ้า
ให้ยันเนาะ
เนาะ
ไอ้เสียเขาจะไปเลี้ยงใส่เคยว่า
เป็นฟาร์มดิ
กรุงเทพเขาบ่แม่นให้อาหารเม็ดซ้ำบ่
ฟาร์มให้ฟางอัด
ใส่ฟางนะ บ้านเฮานี่มันเลือกกินพร้อม งัว หญ้าแก่บ่กินพร้อมเนี่ยเลือก
โอ้ ยิ้มก่อนนะอย่างเด้อ
หืม บ่มี
เป็นคือว่าเฮามื้อแลงเนื้อย่าง
คือ
เออ
ต้องคือแม่เนาะ
คันบ่คือก็ต้มมาม่า กินแกบ
ต้องคือไหมหมอยัง ยอดครับ ไปกันครับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้กันได้ครับ เพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย